บริจาคให้กับองค์กรที่เกี่ยวกับสุนัขนะคะ
องค์กรการศึกษาค่ะ
องค์กรเกี่ยวกับสุนัขจรจัดอะค่ะ
เด็กกำพร้าครับ
เด็กยากไร้อะไรเงี้ยครับ
จะบริจาคก็อยากจะเป็นพวกสัตว์อะค่ะเพราะว่ามันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
บ้านเด็กกำพร้านะครับ
น้องๆที่มีพิการทางสายตาค่ะ
เด็กกำพร้าค่ะ
อยากบริจาคให้พวกสัตว์ที่โดนทิ้งอะค่ะ
เด็กกำพร้าครับ
บ้านสงเคราะห์คนชราครับ
เด็กยากไร้ครับ
ให้กับเด็กเหนือค่ะเด็กเด็กบนดอย
ให้สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัตว์เลี้ยงจรจัดหรือ
เด็กแบบยากจนอะไรอย่างเงี้ยมูลนิธิสืบนะคะเสถียรค่ะ
โรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ยครับ
เกี่ยวกับหมาแมวอะไรเงี้ยเกี่ยวกับสัตว์
องค์กรเด็กนะคะ
น่าจะเกี่ยวกับการศึกษาค่ะ
องค์กรการศึกษาครับ
องค์กรเด็กพิการค่ะ
องค์กรเด็กด้อยโอกาสค่ะ
องค์กรเพื่อคนชราค่ะ
มูลนิธิเด็กกำพร้าค่ะ
จะเป็นองค์กรเกี่ยวกับหมาค่ะพวกเนี้ย